แต่เรียส แคลสเพม กำลังปล่อยให้ศัตรูของตัวเองอยู่เฉยๆอยู่ไหม คิดว่าถ้าไม่ยุ่งกับเขา เขาจะไม่ยุ่งกับเราเหรอ หรือเชื่อว่าความเมตตาและการให้อภัยจะทำให้เขาเปลี่ยนใจ ตื่นเถอะ เพราะนั่นไม่ใช่ความดี แต่เป็นความโง่เขลาที่จะนำมาซึ่งหายนะ ซุนอู่ ยุทธศาสตราจารย์ ผู้ยิ่งใหญ่แห่งยุคสงครามก๊ก เคยกล่าวไว้ว่า ศัตรูที่ไม่ถูกทำลายจนสิ้นซาก จะเป็นภัยคืนมาใหญ่กว่าเดิม เหมือนไฟป่าที่ดับไม่หมด จะลุกโชนกลับมาเผาป่าทั้งป่า เขาเข้าใจแล้วว่า ในโลกของการแข่งขัน การเอาชีวิตรอด การประสบความสำเร็จ ความเมตตาต่อศัตรู คือความโหดร้ายต่อตัวเอง การไม่จัดการกับภัยคุกคาม คือการเชื้อเชิญหายนะ การปล่อยให้คู่แข่งอยู่เฉยๆ คือการมอบโอกาสให้เขามาทำลายเรา เพราะศัตรูไม่เคยลืม ไม่เคยยกโทษ ไม่เคยหยุดคิดแก้แค้น แล้วทำไมเราถึงคิดผิด คิดว่าถ้าเราไม่ทำร้ายเขา เขาจะไม่ทำร้ายเรา คิดว่าถ้าเราดีกับเขา เขาจะดีกับเรากลับ คิดว่าถ้าเราให้โอกาสเขา เขาจะขอบคุณและเลิกเป็นศัตรู ผิด ผิดในทุกข้อ ศัตรูที่แท้จริงไม่เคยเลิกเป็นศัตรู เขาแค่รอโอกาส รอจังหวะ รอเวลาที่เราอ่อนแอ แล้วจะฟาดกลับมาทำลายเราอย่างไร้ความปราณี เพราะสำหรับเขาการทำลายเราคือเป้าหมายชีวิต การเห็นเราพ่ายแพ้คือความสุขที่สุด การได้แก้แค้นเราคือความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ในสมัยสามก๊ก เมื่อโจยู่มีโอกาสทำลายจางเชียว แต่เลือกที่จะปล่อยให้เขาไป เพราะคิดว่าเป็นการแสดงความใหญ่ใจ ผลลัพธ์คือ จางเชียวกลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิม และในที่สุดก็เป็นคนทำลายโจยู่จนสิ้นซาก โจยู่ตายเพราะความเมตตาของตัวเอง ตายเพราะไม่ยอมจัดการกับศัตรูเมื่อมีโอกาส ตายเพราะเชื่อว่าความดีจะชนะความชั่ว นี่คือบทเรียนโหดร้ายแต่จำเป็น ความดีที่ไม่มีสติปัญญา คือความโง่เขลา ความเมตตาที่ไม่มีกลยุทธ์ คือความอ่อนแอ การให้อภัยที่ไม่มีเงื่อนไข คือการเชื้อเชิญหายนะ เพราะโลกนี้ไม่ใช่ดินแดนของนางฟ้า แต่เป็นสนามรบที่ทุกคนต่อสู้เพื่อความอยู่รอด ใครอ่อนแอ ใครก็จะถูกกำจัด ใครไม่ปกป้องตัวเอง ใครก็จะถูกทำลาย ใครปล่อยศัตรูไว้ ใครก็จะถูกศัตรูจัดการ ลองดูในออฟฟิศสมัยนี้ คนที่ไม่จัดการกับเพื่อนร่วมงานที่มาแย่งเครดิต ในที่สุดก็ถูกแย่งตำแหน่ง คนที่ไม่ต่อสู้กับคนที่พยายามทำลายชื่อเสียง ในที่สุดก็ถูกไล่ออก คนที่ไม่ปกป้องตัวเองจากคู่แข่งที่เล่นสกปรก ในที่สุดก็แพ้และตกงาน คนที่คิดว่าการทำงานเก่งอย่างเดียวจะชนะ ในที่สุดก็ถูกคนที่เล่นการเมืองเก่งเหยียบย่ำ ผลลัพธ์คือ คนดีถูกกำจัด คนซื่อถูกหลอก คนจริงใจถูกเอาเปรียบ คนที่ไม่ยอมเล่นการเมือง ถูกคนที่เล่นการเมืองเก่งกดทับ นี่ไม่ใช่ความยุติธรรม แต่เป็นความเป็นจริงของโลก นี่ไม่ใช่สิ่งที่เราอยากให้เป็น แต่เป็นสิ่งที่เป็นอยู่จริง และถ้าเราไม่ยอมรับความจริงนี้ เราจะเป็นเหยื่อ แล้วจะทำอย่างไรดี เรียนรู้ที่จะเป็นนักรบ ไม่ใช่เป็นแกะ เรียนรู้ที่จะต่อสู้ ไม่ใช่เป็นเหยื่อ เรียนรู้ที่จะปกป้องตัวเอง ไม่ใช่รอให้คนอื่นปกป้อง เรียนรู้ที่จะทำลายศัตรู ก่อนที่ศัตรูจะทำลายเรา การทำลายศัตรูไม่ได้หมายความว่าต้องฆ่า แต่หมายความว่าต้องทำให้เขาไม่สามารถทำร้ายเราได้ ไม่ได้หมายความว่าต้องใช้ความรุนแรง แต่หมายความว่าต้องใช้กลยุทธ์ที่เหนือกว่า ไม่ได้หมายความว่าต้องเป็นคนชั่ว แต่หมายความว่าต้องเป็นคนฉลาดที่ปกป้องตัวเอง ในตำนานศิลปะการรบแห่งวู่ตัง เล่าถึงนักสู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เขาไม่เคยฆ่าใครโดยไม่จำเป็น แต่เมื่อมีคนมาท้าทาย เขาจะจัดการอย่างเด็ดขาด จนศัตรูไม่มีโอกาสลุกขึ้นมาต่อสู้อีก ไม่ใช่เพราะเขาโหดร้าย แต่เพราะเขารู้ว่าถ้าไม่จบเด็ดขาดครั้งนี้ จะต้องมาต่อสู้ใหม่ครั้งหน้า และครั้งหน้าศัตรูจะเตรียมตัวมาดีกว่า แข็งแกร่งกว่า อันตรายกว่า ดังนั้นการจัดการครั้งเดียวให้จบเป็นความเมตตาต่อทั้งสองฝ่าย นี่คือปรัชญาของการรบ ถ้าไม่ต้องสู้ก็ไม่สู้ แต่ถ้าต้องสู้ให้สู้จนชนะอย่างเด็ดขาด ถ้าไม่ต้องทำลายก็ไม่ทำลาย แต่ถ้าต้องทำลายให้ทำลายจนไม่มีวันลุกขึ้นมาได้อีก ถ้าไม่ต้องจัดการก็ไม่จัดการ แต่ถ้าต้องจัดการให้จัดการจนปัญหาหมดสิ้น เพราะการทำครึ่งครึ่งกลางกลางๆ จะทำให้เราต้องมาทำใหม่ และครั้งใหม่จะยากกว่าครั้งเก่า การปล่อยให้ศัตรูมีลมหายใจ จะทำให้เขากลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิม การไม่จัดการให้จบจะทำให้เราต้องอยู่ในความกังวลตลอดไป ในโลกธุรกิจเราเห็นทุกวัน บริษัทที่ไม่กำจัดคู่แข่งเมื่อมีโอกาส ในที่สุดก็ถูกคู่แข่งแซงหน้า ผู้นำที่ไม่จัดการกับคนที่พยายามโค่นล้ม ในที่สุดก็ถูกโค่นล้มจริง ๆ ผู้ประกอบการที่ไม่จัดการปัญหาตั้งแต่ต้น ในที่สุดก็ล้มละลาย เพราะปัญหาที่ไม่รับการแก้ไขจะลุกลามใหญ่ขึ้น ศัตรูที่ไม่รับการจัดการจะแข็งแกร่งขึ้น ภัยคุกคามที่ไม่รับการกำจัดจะอันตรายขึ้น การทำลายศัตรูในยุคนี้ไม่ต้องใช้ดาบหรือปืน แต่ใช้ข้อมูล หาจุดอ่อนของเขาแล้วใช้มันต่อต้านเขา กลยุทธ์วางแผนให้เขาพ่ายแพ้ด้วยตัวเขาเอง เครือข่ายทำให้คนสำคัญหันมาเป็นศัตรูกับเขา ผลงานทำให้เขาดูไร้ความสามารถเมื่อเทียบกับเรา ชื่อเสียงทำลายภาพลักษณ์ของเขาอย่างต่อเนื่อง โอกาสตัดโอกาสของเขาแล้วยึดโอกาสนั้นมา ใช่ ฟังดูโหดร้าย แต่รู้ไหมว่าอะไรที่โหดร้ายกว่า การที่เราถูกทำลาย เพราะความไม่ยอมทำลายศัตรู การที่เราแพ้ เพราะความไม่ยอมชนะ การที่เราตาย เพราะความไม่ยอมฆ่า การที่ครอบครัวเราเดือดร้อน เพราะความดีงามของเรา การที่คนที่เรารักต้องทุกข์เพราะความเมตตาของเรา นั่นแหละคือความโหดร้ายที่แท้จริง จงจำไว้ ศัตรูที่เราปล่อยไว้วันนี้ จะเป็นคนทำลายเราพรุ่งนี้ คู่แข่งที่เราใจดีไว้วันนี้ จะเป็นคนเหยียบหน้าเราพรุ่งนี้ คนที่พยายามทำร้ายเราวันนี้ หากไม่ถูกจัดการจะทำร้ายเราหนักกว่าพรุ่งนี้ เพราะพวกเขาไม่ได้หยุดแค่ที่ทำร้ายเราล้มเหลว พวกเขาจะเรียนรู้จากความล้มเหลว แล้วมาอีกครั้งด้วยแผนที่ดีกว่า จะศึกษาจุดอ่อนของเราแล้วโจมตีจุดนั้น จะหาพันธมิตรใหม่แล้วรุมเราด้วยกัน ดังนั้นเมื่อมีโอกาสจัดการกับศัตรูให้จัดการให้จบ เมื่อมีโอกาสกำจัดภัยคุกคาม ให้กำจัดให้สิ้นซาก เมื่อมีโอกาสทำลายคนที่พยายามทำลายเรา ให้ทำลายให้ไม่มีวันลุกขึ้นมาได้อีก ไม่ใช่เพราะเราโหดร้าย แต่เพราะเราฉลาด ไม่ใช่เพราะเราชั่ว แต่เพราะเราต้องการปกป้องสิ่งที่เรารัก ไม่ใช่เพราะเราไม่มีเมตตา แต่เพราะเรามีเมตตาต่อตัวเองและคนที่เราห่วงใย ในยุคที่ข้อมูลเป็นอาวุธ เทคโนโลยีเป็นเกราะ การทำลายศัตรูไม่จำเป็นต้องมีเลือดตก แต่สามารถทำได้ด้วยความฉลาด ด้วยการวางแผน ด้วยการใช้กฎหมาย ด้วยการใช้ข้อมูล ด้วยการสร้างภาพลักษณ์ ด้วยการจัดการความคิดเห็นของคนรอบข้าง คีย์สำคัญคือต้องทำให้จบ ไม่ใช่แค่ทำให้เขาพ่ายแพ้ชั่วครั้งชั่วคราว แต่ทำให้เขาไม่มีทางกลับมาแก้แค้นได้อีก ไม่ใช่แค่เจ็บ แต่ทำให้เขาหมดกำลังใจที่จะต่อสู้ ไม่ใช่แค่ชนะเขา แต่ทำลายเขาจนไม่มีทรัพยากรจะมาสู้อีก วันนี้ให้มองรอบตัวดูสิ ใครคือศัตรูของเรา ใครกำลังพยายามทำร้ายเรา ใครกำลังขัดขวางความสำเร็จของเรา ถ้ามีและถ้าเรามีโอกาสให้จัดการเขาอย่างเด็ดขาด ไม่ต้องรู้สึกผิด ไม่ต้องเสียใจ ไม่ต้องแสดงความเมตตาปลอมๆ เพราะการปกป้องตัวเองเป็นสิทธิธรรมชาติ การทำลายผู้ที่พยายามทำร้ายเราเป็นหน้าที่ของเรา การไม่ปล่อยให้ศัตรูมีโอกาสกลับมาทำร้าย เป็นความรับผิดชอบของเรา ต่อตัวเราเอง ต่อครอบครัวเรา ต่อคนที่เรารัก จงจำไว้ โลกนี้ไม่ได้สร้างมาสำหรับคนอ่อนแอ ความสำเร็จไม่ได้รอคอยคนที่ไม่ยอมต่อสู้ ความปลอดภัยไม่ได้มาให้ฟรีกับคนที่ไม่ยอมปกป้องตัวเอง ถ้าเราไม่ทำลายศัตรู ศัตรูจะทำลายเรา ถ้าเราไม่กำจัดภัยคุกคาม ภัยคุกคามจะกำจัดเรา ถ้าเราไม่ปกป้องตัวเอง จะไม่มีใครปกป้องเรา นี่คือกฎแห่งความอยู่รอด นี่คือกฎแห่งความสำเร็จ นี่คือกฎแห่งธรรมชาติ ผู้ที่เข้าใจจะอยู่รอดและประสบความสำเร็จ ผู้ที่ไม่เข้าใจจะถูกกำจัดออกไปโดยผู้ที่เข้าใจ เลือกเถอะ จะเป็นผู้กำจัดหรือผู้ถูกกำจัด